สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแชร์เทคนิคง่ายๆนะครับ ก็คือเทคนิคการ stun หรือทำให้หมดสตินะครับ โดยให้มีผู้เล่นแนวหน้าของเราสักสองตัวเนี่ยสามารถทำ stun ได้ทั้งในส่วนของนักล่าก็ดีหรือว่าโยไกก็ดีนะครับ หรือและก็ทำให้หมดสติได้ ซึ่งมาดูในทีมของผมนะฮะ ของผมจะมีตัว stun คือแลกน่าซึ่งเป็นนักล่านะครับ แล้วก็ตัวที่ทำให้หมดสติได้ก็คือตัวโยไกผีดิบน้อยนะครับ เพื่อที่ว่าจะหยุด มีโอกาสหยุดนะครับ คู่ต่อสู้ไว้ให้ได้ มากครั้งที่สุดนะครับ แม้ว่าจะครั้งละไม่กี่วินาทีเนี่ยก็เป็นการเปิดโอกาสให้ โดยเฉพาะทัพหลังของผมเนี่ยซึ่งเป็นโจ๊กเกอร์ซึ่งมีเนออนเนี่ยซึ่งได้รับการฝึก ฝึกฝนนะฮะให้ให้สามารถลงในฝั่งโยไกได้ ซึ่งเนออนเดิมเป็นนักล่า มารวมพลังการหลอยพวกที่หลับไหลอยู่ทับหน้าของศัตรูนะครับ เรามาดูกัน ว่าแล้วเราก็ไปทางในส่วนของ เอ่อ arena นะครับ คลิปนี้จะเน้นเรื่องการใช้ stun เป็นหลักนะฮะคือก่อนหน้านี้ผมเล่นมาแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ เล่นมา ยี่สิบ ครั้งเนี่ยก็เล่นมาครึ่งทางแล้ว ตอนนี้อยู่อันดับสอง ขอบอกเลยว่า แพ้ไปหนึ่งครั้ง <laughs> แล้วเจออ่ะแล้วที่เซอร์ไพรส์ก็คือเจอขอบทองสองเคสชนะมานะครับ ด้วยเทคนิค stun นี่แหละนะครับ ถือว่าฟลุกมากๆ <laughs> ชนะ มาได้นะครับ ขอบทองสองตัวนะครับ รู้สึกจะเป็นท่านคราวส์ผมเรียกเอาเองนะ <laughs> ชื่อคราวส์ป่ะนะ อีกอันนึงก็เป็นไอ้มังกรฟ้าเนี่ยโอ้น่าน่าน่าอิจฉามากเลยอ่ะเขาได้มาด้วยอ่ะนะ ก็โอเค ไป ว่าแล้วเราก็ลุยกันเลย ผมต้องพยายามให้ผีดิบผมเนี่ยเอ่อทำการ ใช้ skill หมดสติให้ได้นะครับ ส่วน เอ่อในส่วนของแลกหน้าเนี่ยผมก็ต้องปล่อยเขาตี auto ไปนะครับ ถ้าเกิดเขาจะทำ stun ก็เป็นเรื่องของเขาเอง เพราะว่าตอนนี้ผมปล่อยเล่นแบบ auto เลย นะครับ ผมจะคอยจ้องดูแต่กินนอนเท่านั้น เพราะผมปล่อยให้ผีดิบสิงกินนอนอยู่ เพราะว่า กินนอนเนี่ย มันอยู่ทับหน้าเลือดมันลงเร็วครับ ถ้าเกิดว่าเนี่ย stun ไม่ใช่ stun ท้ายหมดสติ ติดไหม ติดไหม ติดหมดสติสามคน โอ้ยเจอ stun ด้วยนะฮะ โอเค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 ลอยไปครับลอยไปลอยไปลอยไป โอเคหาย หายแล้ว stun อีกที โอ้ย น่าเสียดายมากครับ ไม่ได้หมดสติอีกที กินนอนเราล่วงไปซะก่อน แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฝั่งนี้ก็ยังช้ำ โอ้ยแลกหน้าอย่าพึ่งแลกหน้าอย่าพึ่งแลกหน้าอย่าพึ่ง โอ้ยแลกหน้าขอ แช่แข็งก่อน เอ้ยโอ้เอาผีดิบมาสิงสิ ใช่ ผีดิบสิงแลกหน้า อ่า แล้วก็ stun นี่หมดสติ ไปไปอีกที อีกที เปลี่ยนบทบาทครับ โยกผีดิบมาอยู่ที่แลกหน้านะครับ ในเมื่อกินนอนเรานอนไปแล้ว ต้องเอาผีดิบมาสิงแทน โอเค เกมจะพลิกได้หรือเปล่า เอ้ย โอ้โห อื้นเรียบร้อย เป็นใบไปแล้วหนึ่งอี ถ้าชนะเกมนี้ได้เนี่ยต้องยกประโยชน์ให้การสตันเลยฮะเห็นไหมครับ ช่วงกลางเกมเนี่ยกำลังจะแย่นะฮะกินนอนตายไปเนี่ย โยกตัว ผีดิบนะครับ มาสิง ในส่วนของแลกหน้า เพื่อเพิ่มโอกาสในการทำให้หมดสติทั้งๆที่ตัวเขาเองก็สตันเองได้ด้วยนะครับโอ้โหเป็นการแก้เกมฉิวเฉียดฉิวเฉียดต่อต่อเลยต่อเลย นะครับ ไป โอ้ยเอาเนออนมาอยู่ทับหน้าเนี่ย ของเราเอาเนเอาเนออนไปอยู่ทับหลัง <laughs> เอาไปเป็นตัวโยไก อือหือ ไปไปไปต่อเลยต่อเลย ต่อเลย เอ้ยโอ้ย โอ้ยตัวดาบใหญ่นี้ หวดจริงๆครับแต่แต่ว่าตัวดาบใหญ่ก็ลงเร็วนะฮะผมจำชื่อไม่ได้แล้วเออนอนไปแล้วเรียบร้อย นอนไปแล้วนอนไปแล้วยังไม่ทันได้สตันเลยนอนไปแล้วโอเคสตันมา หมดสติเอ้ย เออหมดสติเรียบร้อยครับจับลอยเลย หมดสติอีกรอบไป ไป หลับยาวๆโอ้ยไม่ติดไม่ติดฮะหมดสตินี้มัน ได้สองครั้งทีๆนะฮะค่อนข้างจะโหลดมาเร็วนะครับ เออตอนนี้ติดดาวอยู่เห็นไหมเออเรียบร้อยไอ้ที่เป็นดาวขึ้นนั้นคือสตันของแลกหน้านะฮะโดนค้อนเข้าไป นะฮะส่วนที่ขึ้นมาหมดสตินั่นคือ skill ของตัวผีดิบนะครับโอ้ย ผมเองก็ต้องดึงสติเหมือนกันอย่างบางจังหวะอย่างคู่แรกเมื่อกี้ถ้าดึงสติตัดสินใจไม่ทันก็ เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากครับไปเข้าต่อ เออเจอเออ โอ้ยเอาลองดูลองดู หวังว่าคงไม่เจอขอบทองอีกนะ เมื่อกี้ก่อนอัดคลิปเจอไปสองเคสอะดันฟลุกชนะ วุดวิด ไม่งั้นคงร่วงยาวเลยฮะจากที่สองเนี่ย ป้าบเข้าไป โอ้ยกินนอนปะทะกินนอนกินนอนปะทะกินนอนถ้ากินนอนสตันไม่ได้กินนอนอีกตัวก็จะได้เปรียบแล้วเราก็จะนอน <laughs> เอ้ยนอนไปแล้วอะกินนอนเขานอนไปแล้วไปเลยเอ้ย หมดสติไปซะ หมดสติไปแล้ว เจอสตันคอนเข้าไปอีก โอ้โหทำไม ธนูมัน ธนูมันโหดเหรอธนูหมดสติไหมธนูหมดสติไหมธนูไม่ยอมหมดสตินะครับ ธนูดึงสติได้ครับ <laughs> ธนูถูกปลดอาวุธครับ ธนูถูกปลดอาวุธไป ธนูถูกปลดอาวุธไปยิงไม่ได้ครับยิงไม่ได้ก็นอนสิครับ ยิงไม่ได้ก็นอนเหลืออีกหนึ่งครับ นางเงือกฤดูหนาวอ้าวหายไปแล้ว โอเคเราต้องโยกผีดิบไปอยู่ที่ แลกหน้า อ้าว <laughs> ไม่ต้องโยกแล้ว <laughs> ไปแล้วมันไปแล้วโอเคต่อเลยครับต่อเลยต่อเลย เร็ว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 คลิปจะได้ไม่ยาวนะครับคลิปนี้นำเสนอแต่เรื่องของสตันหรือหมดสตินะฮะ ครับดูไปสตันไปหมดสติกันไปนะฮะโอเครัวๆเลยครับ รัวๆเลยครับ รัวๆเลยครับรัวๆเลย มันอยู่ที่จังหวะจริงๆเลยนะฮะ ถ้าฝึกใช้ให้คล่องๆเนี่ยนะครับ ผมว่ามันก็แหมได้ได้เปรียบอะได้เปรียบอะเออถึงแม้ว่าจะเป็นการเล่นออโต้เถอะนะครับ โอ้ย โอ้ ตัวดาบ ตัวดาบยาวนี่ตายเร็วครับ ขอบอกเลยว่าอยู่ทับหน้าแล้วตายเร็ว เรียบร้อยฮะ ยังไม่ได้ใช้ อ๋อโอเค หมดสติไปซะ หมดสติไปซะ ติดไหม ติดครับ หมดสติ ติดสตัน เรียบร้อยครับ นู่นเลย ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทับหลังของผมยืนหลอยเลยฮะ ขว้างไพ่หลอยอย่างเดียว เอาหมดสติอีกทีแล้วกัน อืม หมดสติ เป็นใบ้ ดาวขึ้น โอ้ย ชีวิตรันทดเหลือเกิน ตายดีกว่าฮะ เรียบร้อย เออ หามาใช้นะครับ สองตัวข้างหน้า แต่ต้องกดเร็วๆนะ ต้องรู้จักจังหวะกดอ่ะ เออ ผมฝึกใช้อยู่ ผมว่ามัน work ว่ะ ผมฝึกใช้อยู่เนี่ย ผมว่าใช้ได้นะ เลยต้องรีบอัดคลิปมาให้ดูเลยเนี่ย อืม ไป ยังอยู่ที่สอง โอ้ที่หนึ่ง หกร้อยเก้าแต้ม คงไม่ ไม่ไปยุ่งกับเขาแล้วครับ <laughs> แล้วขอเล่นว่าอย่า อย่าให้ อย่าให้แพ้ก็พอ <laughs> ปีกทมิฬ โอ้ย ผมเจอปีกทมิฬมา สองสามครั้งแล้วนะ ตายยากนะ ตายยาก แล้วถ้าเทียบกับกินนอนเนี่ย กินนอนเปราะกว่าเยอะ โหมันอยากได้จังเลยอะปีกทมิฬอะ ผมว่ามันเท่นะ มันเป็น มันเป็นกินนอนเวอร์ชั่นแข็งแกร่ง <laughs> เรียกเอาเอง มันแข็งแกร่งมาก เหมือนพญาอินทรีอะ กินนอนเหมือนนกแก้วเลย <laughs> อ๋อนอนเป็นใบ้เลย ไปว่ากินนอนมากเกินกินนอนเป็นใบ้เลย โอ้ย เดี๋ยวเอากินนอน stun ได้แล้วจะหนาว จะหนาว อุท่าก็เท่เหลือเกิน เอ้ย เกือบแล้ว เอาเลย stun ไปเลย ติด ติดไหม สลบไหม หมดสติ เรียบร้อย หลอย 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 อีกที หมดสติไหม หมดสติไหม อีกที หมดสติ หลอย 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 <laughs> โอ้โห ตัวยิงนั่นก็ยิงเหลือเกิน ฝั่งเขายิงฮะ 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 โอ้ย เป็นใบ้เรียบร้อยฮะ สงสัยกินนอนรอเราจะนอนแล้วล่ะฮะ ถูกแช่แข็งอีก แลกหน้า โอ้ย กลางเกมนี้ไม่ดีเลยครับ ไปแล้วครับกินนอน ถ้างั้นเราต้องโยกผีดิบมาอยู่ที่แลกหน้าครับ สูตรเดิมครับ โยกผีดิบมาอยู่แลกหน้า แล้วก็จัดการ จัดการครับ โอ้ย โจ๊กเกอร์ โจเจอโจ๊กเกอร์ฮะ ครับ ออกป๊อก เอ้ย ไม่ใช่ครับ เออ เรียบร้อยครับ สตกสติสิครับ โจ๊กเกอร์ไม่ยอมหมดสติฮะ เป็นสายปัญญาครับ ปัญญาแข็ง <laughs> หมดสติยากกว่าวะ เกี่ยวไหม เออ เออ เอานี่ไปหวดเสร็จตี ท่าหวดพระสุธาสถานสะเทือน <laughs> เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า เป็นไงเล่า เน้น stun กับเน้นหมดสตินะครับคลิปนี้ใครมาดูขอบอกเลยว่าเน้นเทคนิคนี้อย่างเดียวเลยแล้วก็ ต้องรู้จักสวิตช์ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนการใช้ครับถ้าตัวหลักของเราอย่างกินนอนของผมเนี่ย auto ให้เอ่อตัว ตัวผีดิบเข้าสิงอ่ะถ้ากินนอนล้มซะก่อนเนี่ยต้องย้ายไปให้แลกหน้าแทนนะครับ ต้องกดใช้ให้แลกหน้าแทน เพราะว่า auto เนี่ยถ้าเกิดว่าโยไก ไม่มีคู่สิงแล้วเนี่ยไม่มีนักล่าสิงแล้วเนี่ยก็เขาก็จะเหวอครับ <laughs> โอเคต่อลุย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  โอ้โห มาถึงก็เป็นใบ้เลยเรา เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ใกล้แล้วเดี๋ยวผมจะหวดให้เต็มแรงเลยแลกหน้า แลกหน้าหวดให้เต็มแรงเลยหกห้า สี่เอาตายแล้ว โอ้ย โอ้ย เกมนี้ไม่ดีเลยครับเกมนี้ไม่ดีเลยโอ้ย โอ้โหเกมนี้แย่ฮะ เกมนี้บอกเลยว่าแย่ แย่มาก เราไม่มีโอกาสได้ได้ทำอะไรเลยครับ ไม่มีโอกาสเลยครับ แม้แต่จะสตันหรือหมดสติเพราะว่าเราติดใบ้ติดอะไรไปหมดเลยแล้วครับ ติดไปหมด ทำอะไรติดขัดไปหมดเลยครับถูกแช่แข็ง กลายเป็นว่าเทคนิคนั้นย้อนสู่เราแล้วครับตอนนี้โอเคขอโอกาสให้ หายยั่วยุแล้วขอติดติด ตอนนี้ผมโยกผีดิบมาอยู่ที่แลกหน้าภาวนาอย่าให้แลกหน้าตายแล้วก็ จะได้ใช้ skill นี้เร็วๆนะครับ กดแล้วครับ เอ้ย ติดดาวครับ โอ้โหไม่ไหวหมดสติไปสองครับรีบลอยเร็ว รีบลอยเร็วแลกหน้าเหลือบางๆแล้วเลือดจะหมดแล้วเป็นใบซะอีกแลกหน้าพูด โอ้ยโดนคลื่นอะไรเนี่ยผลักไปข้างหลังเลย โอ้โหมันไม่ยอมตายว่ะ โอ้ยตัวหลังเขาตัวอะไรวะ ตัวหลัง support เขาเหนียวมากเลยแล้วเขาแบบ เอาดิ โอ้โห เอาผีดิบมาอยู่ที่ตรงนี้ stun มัน stun มันเอ้ยหมดสติไป อีกทีไหม จัดการจัดการจัดการ stun อีก โจ๊กเกอร์กับโจ๊กเกอร์ครับแต่ว่าโจ๊กเกอร์ฝั่งผมเสียเปรียบ เออเออเอออุ้ยปล่อยตัวอะไรมาเพียบเลยวะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอไพ่ใบใหญ่ออก ไพ่ใบใหญ่ออกเอ้ยโห เฉียด โอ้โห ยืนปากเหวเลยเนี่ย <laughs> เกี่ยวไหม เทียบกับอะไรวะเนี่ย เหมือนยืนปากเหวอะ โอ้โห ออกตัวมาไม่ดีเลยฮะ แทบจะไม่ได้ใช้ ในส่วนของสตันกับตัวนั้นเท่าไหร่เลย แต่ว่า ก็ ก็โอเค เฮ้อ เหนื่อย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  โอเค เจอผู้เฒ่าเต่าครับ เฒ่าพเนจร นะครับ ไป ลุย เจอหมาสามหัวด้วย หมากัด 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 อ่ะ ไปเร็ว โหลดเร็วเร็ว โหลดเร็วเร็ว ลุย ไป stun นะครับ stun อย่าลืมนะครับ คลิปนี้ เน้นสลบเหมือด แล้วหลอย นะครับ แต่บางทีศัตรูเขาก็ ว่องไวอ่ะ เออ ใช่ เมื่อกี้อาจจะเป็นพวกสายว่องไวอยู่เยอะ นะครับ สายผมมัน balance ไง มันมีหมดอ่ะ ทั้งปัญญาว่องไว มาแล้ว มาแล้วกด หมดสติไหม หมดไหม หมดทั้งสามเลย แถมโดน stun ดาวขึ้นอีก โอ้ย มันซ้ำซ้อนนะ ทั้ง stun ทั้งหมดสติจริงๆ มันน่าจะเว้นช่วงกัน โอ้ย โดนอะไรเนี่ย skill อะไรวะ โอเค พระสุธาสถานสะเทือน ทุบไปเลยให้แตก ปลดอาวุธ เรียบร้อยเป็นใบ ถูกปลดอาวุธเป็นใบ stun แช่แข็งครบสูตร เป็นไง เป็นไง ยัง ยังอีก ยัง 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 แย่ โอ้ย ตายแล้วครับ ผมกำลังจะแย่ฮะ ผมต้องโยกตัวนี้มา แล้วก็ หน้ามืดแล้วครับ <laughs> โอ้ หมดสติ หมดสติติดสตันไป ร้อยครับ ร้อย อุ้ย กลิ้งไปหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง อุ้ย เห็นไหมครับ เมื่อกี้ผมสั่งให้ผีดิบ ซึ่งเหวออยู่ <laughs> ไม่มี ไม่มีคนสิงนะฮะ มาสิงเปลี่ยนมาสิงตัวโจ๊กเกอร์ เพื่อที่จะดึงจังหวะนะครับ ให้เขามึนนิ่งไป แล้วเราก็ซัดไพ่ แล้วเป็นจังหวะที่ไพ่โพดำ ซึ่งเป็นตัวทำ damage สูงสุดออกพอดีนะครับ ก็ยังคงรั้งอยู่ในอันดับสองนะครับ เหลืออีกสามครั้ง ไปเลยไป ไปเลยไป ดูกันให้จบนะฮะ จะได้รู้ว่าเทคนิค stun เนี่ย มันสนุกจริงๆฮะ มันลุ้นกันโอ้โห แต่ไม่ใช่ว่าเทคนิคอื่นไม่ดี skill อื่น ความสามารถอื่นตัวละครไม่ดีนะฮะ ทุกอย่างมันต้องดีหมดแหละครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราค้นพบอะไรเราก็มาแชร์กัน แล้วเรารู้สึกว่ามัน มัน work ก็เลยมาบอกกันนะครับ อืม เสียดายผมไม่ได้อัดตอนที่สู้กับขอบทอง สองยกโน้นนะฮะ เพราะว่าตอนแรกคิดไม่คิดจะอัดหรอกครับ กะว่าจะลองใช้เทคนิค stun เล่นๆ แต่พอลองใช้แล้วมัน work โอ้ย พูดมากไปหน่อย รู้สึกว่า เราจะแย่แล้ว รู้สึกว่าเราแย่ รู้สึกว่าเราแย่ กลิ่นไม่ดี กลิ่นไม่ดี ต้องเหวี่ยงค้อนแรงๆ อุ้ยอุ้ย โอเคโยกผีดิบมาอยู่แลกหน้า โยกผีดิบมาอยู่แลกโยกกดผิดตายแล้ว ผมผมกดผิดครับ กดผิด ดึงสติก่อนดึงสติก่อนรู้สึกว่าพอพูดเยอะแล้ว มัน สับสนโอเคหมดสติไปแล้วสอง หมดสติไปแล้วสองต้องรีบต้องรีบต้องรีบ ทุบ ทุบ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  โอ้ยจะไหวไหมถูกแช่แข็งอีกแล้วว่ะ เลือดก็เหลือครึ่งเดียว โอ้ยโจ๊กเกอร์กำลังจะปล่อยไพ่โพดำ ซึ่งเป็นตัวทำ damage แรงที่สุด ปึ้มเข้าไปเป็นไง เป็นไง เป็นไงยังครับยังโอ้ยนอนที่นอนนอนสักตัวเฮ้อะ <laughs> ขอละ โอ้ยจะเหนียวไปไหนแล้วโยม <laughs> โอ้ยโอ้ พลาดเมื่อกี้ผมกดไม่ทันผมจะเอา ผีดิบมา อ๋อโอเคใช้ skill ทุบพื้นก่อน ทุบพื้นแตกเออหมดสติกันไปครับเจอ skill ทุบพื้นแตกมันก็ stun ไปเลยนะครับ โอเคแล้วก็โยกผีดิบมาสิงแลกหน้า นะครับแล้วก็ใช้ skill หมดสตินี่เห็นไหมครับ นะครับพอทำท่าจะฟื้น ก็จัดไปอีกดอก ทำท่าจะฟื้นก็หมดสติต่อครับอย่ารีบฟื้นครับอย่ารีบฟื้นจะรีบไปไหนจะรีบไปไหนพักเดี๋ยวหนึ่งสิ มันได้ไม่กี่วิครับโยนไพ่ครับอุ้ม ไม่ตายแฮะถ้างั้นต้องเจอเหวี่ยงค้อน เหวี่ยงเต็มเหนียว เองจะถึกไปไหน หือ เองจะถึกไปไหนโอ้ยโอ้ย โอ้ย แลกหน้าผม มันหวดจนแบบค้อนจะสึกอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ล้มเลยอ่ะ โอ้ยตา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 ยเอาเอาผีดิบมาสิงอีกทีเอาตันตันเลย เออหมดสติเอายิงดิ ยิงยิง เอาเข้าไปทำอะไรก็ได้ ระหว่างที่มันยัง เออหมดสติไปอีกแล้ว โอ้ตายทั้งที่หมดสติงั้นแหละ <laughs> เห็นไหมครับ ชนะมาเพราะ การใช้เทคนิคสตันหรือหมดสติล้วนๆเลยนะครับตั้งแต่เริ่มคลิปมาจนถึงวินาทีนี้เนี่ย นะครับแม้ว่าเข้าสู่ภาวะคับขันขนาดไหนเนี่ย โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปนี้มีอะไรก็คอมเมนต์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วติดตามการต่อไปในคลิปหน้าขอบคุณครับ